อยากเปิดร้านผ้าม่านหรือมีร้านผ้าม่านอยู่แล้ว แต่ไม่รู้จะไปหาอุปกรณ์ผ้าม่านที่มันเป็นแหล่งต้นทางจริง ๆ ได้ที่ไหนบอกเลยครับ ประเทศจีนคือคำตอบอย่างตัวนี้นะครับโค้ชบียืนอยู่ที่โรงงานนะครับเขาเป็น Factory Shop ด้วยนะครับผมขายอุปกรณ์ขายส่งผ้าม่านโดยตรงเลย อุปกรณ์รางผ้าแขวน ไม้แขวนต่างๆ หัวอย่างเงี้ยนะครับที่คุณเห็นเขาขายกันตามร้านผ้าม่านในเมืองไทยนี่แหละนี่นี่นี่เขาก็รับมาจากโรงงานในจีนแบบนี้แหละครับผมนี่นี่คุณดูนี่นี่นี่และขอบอกนะ ราคาดีมาก ๆ ถ้าเกิดคุณเป็นร้านอุปกรณ์ขายผ้าม่านอยู่แล้วนะ ต้นทุนคุณลดได้เยอะมาก ๆ เลยมาดูฝั่งนี้ม่านม้วนแบบนี้ก็มีนะครับ นี่มีหลากหลายเลยนี่นี่เป็นร้านขายส่งนะ อุปกรณ์ผ้าม่านโดยตรงเลย ถ้าเกิดคุณเป็นร้านขายผ้าม่านนะ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้ รับรองกำไรคุณเพิ่มขึ้นอีก 40%ครับ ถ้าสนใจอยากมาประเทศจีนแบบนี้ทักแชทมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยว่ารอบเดินทางครั้งต่อไปเมื่อไหร่และถ้าเกิดใครมากับโค้ชบีโค้ชบีมีแถมสอนขายออนไลน์ให้คุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นยิง ad เฟซบุ๊กสอนขายบน TikTok หรือ TikTok แบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านครับผม
ไกด์ดีมากไกด์คอยช่วยเหลือ แม้กระทั่งการถือของดูแลน้อง เพราะว่าเอาน้องมาด้วยทุกอย่างคือน้อง support ไกด์ดีมากค่ะสำหรับตัวเองเนี่ยขนาดเรามีเด็กมาด้วยเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะแบบมาไหวมากับทัวร์ขนาดนี้ได้ไหม แต่ที่เนี่ยดูแลดีมาก ให้คำแนะนำดีมาก เหมือนเรามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับตัวเอง เปิดโอกาสที่ดีให้กับตัวเองอะค่ะโค้ชบีใจดีและน่ารักมาก ให้คำแนะนำดีมาก รวมถึงแฟนโค้ชบีน้องโค้ชบีคุณพ่อโค้ชบีทุกคนดีมาก แม้กระทั่งเพื่อนร่วมทริปทุกๆ คนที่มาในทริปนี้ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ไกด์เนี่ยถือว่าเป็นระดับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่ผ้า เครื่องแต่งกายอะไรเงี้ยเขาจะถนัดทางโค้ชวีได้เลือกไกด์ให้ตรงจุดกับที่เราต้องการนะครับ ก็คือถามอะไรตอบได้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าสนใจนะครับ อยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย และการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad เฟซบุ๊กนะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์